วิถีแห่งความเชื่อ พระเจ้าอินสารหรือพระพุทธเจ้าทำจากไม้สารใช้เวลาสานกว่า สาม เดือนนับว่า เป็นองค์ที่นายของประเทศไทยนำมาประดิษฐานที่ม่อนพญานาคราช เสร็จแล้วพระเจ้าอินสารพระพุทธเจ้าที่ทำจากไม้สานขนาดหน้าตัก แปดสิบเก้า นิ้ว ซึ่งนับว่าเป็นองค์ที่นายของประเทศไทย สร้างด้วยไม้ไผ่มงจำนวน เก้าสิบเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เส้น
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน
นำมาประดิษฐานที่ธรรมสถาน ม่อนพญานาคราชอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
ขอเชิญทุกท่านได้กราบไหว้สักการะบูชา
ที่ธรรมสถานม่อนพญานาคราช อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
พระเจ้าอินสาร
ครูบาชัยประสิทธิ์ภิกขุ
พระพุทธรูปที่สานด้วยไม้ไผ่
เจ้าสำนักธรรมสถาน ม่อนพญานาคราชได้ทำพิธีอัญเชิญพระเจ้าอินสาร
จำนวนเก้าหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเส้น
หรือพระพุทธรูปที่ทำจากไม้ไผ่
พระพุทธรูปองค์นี้
มาประดิษฐานที่ธรรมสถานม่อนพญานาคราช
ได้สานด้วยไม้ไผ่
โดยพระเจ้าอินสารองค์นี้
เมื่อวันที่เก้าเดือนเก้าปีพุทธศักราช
เป็นพระพุทธปางสมาธิที่ขนาดหน้าตักกว่าแปดสิบเก้านิ้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใช้ไม้ไผ่มงจำนวนถึง
ใช้เวลาสานจ
เก้าสิบเก้า